สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายออกกำลังกาย กาแฟแล้ว สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆพี่ๆออกกับดื่มกาแฟแล้วอะไรเรียบร้อยออกกำลังกาย ไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วไง เหนื่อยเหมือนกัน อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆ พี่ exercise exercise here little bit บอกให้แก ออกกำลังกายไปอาบน้ำแล้วแกก็ไม่อยากออกกำลังกาย
<laughs> Oh yeah. <laughs>
บอกให้แกออกกำลังกายหน่อยนึงวันนี้ไม่แกไม่ออกกำลังกายวันนี้ปกติทุกวันแกก็จะออกกันแหละ วันนี้แกไม่ออกเดี๋ยวแกจะออกไปข้างนอก แกก็เลยอาบน้ำแล้ว <laughs> พี่พลอยยังไม่อาบออกก่อน เนี่ยก็ได้ บอกให้เอาสักหน่อยนึง นิดๆหน่อยๆไม่ได้อะไรมากมายพี่บอกก็จะวิ่งอย่างเงี้ยบางทีก็วิ่ง
Three.
ละหน่อยนึงเขาบอก <laughs> โอเค บอกว่ามาออกสักหน่อยนึง แกอาบน้ำแล้วด้วยไง แกจะออกไปข้างนอกแกจะไป ธุระข้างนอกนะ เพราะว่าพี่พลอยก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยตอนเช้ามาดื่มกาแฟเสร็จก็ออกกำลังกายก่อน ออกกำลังกายทำอะไรทำนู่นทำนี่แล้วก็อาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกับข้าวตอนเที่ยงอะไรประมาณนี้ ชีวิตพี่พลอยง่ายๆ <laughs> เป็นครอบครัวเล็กๆ <laughs> ไม่ได้หรูหราอะไร อยากไปไหนก็ไป อะไรประมาณนี้ ถ้าไม่ไปก็อยู่บ้านกัน มีโครงการจะไปเที่ยวเชียงรายอีกแล้ว ว่าจะไปประมาณคริสต์มาสอ่ะพี่บอยคิดว่านะ คริสต์มาสว่าจะไป ไปเที่ยวเชียงรายชอบเชียงรายชอบเชียงใหม่ไปเที่ยวเชียงใหม่ติดกลับมาติดใจ <laughs> ชอบเชียงใหม่เป็นว่าที่สวยงาม แล้วทีนี้ก็เลยอยากไปเที่ยวเชียงรายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าไปเชียงรายก็จะกะว่าไปอาทิตย์หนึ่งเหมือนเดิมเชียงใหม่พี่พลอยก็ไปอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าเชียงรายก็จะไปอาทิตย์หนึ่ง ชอบอย่างนี้มากกว่าไม่ค่อยชอบทะเลเท่าไหร่เพราะว่าพี่พลอยอยู่ทะเลมานานแล้ว <laughs> ทุกวันนี้ก็อยู่พัทยาก็อยู่ทะเลอยู่แล้วไงก็เลยว่าทะเลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อยากขึ้นเหนือมากกว่า เหนืออีสานนี้อยากไป <laughs> อยากอีสานอีก <laughs> โอเค ไปละ <laughs> โอเค ไปละไปละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ มาออกกำลังกายนี่แหละ นิดหน่อย ยืดแข้งยืดขา ยืดแข้งยืดเส้นยืดสาย เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้ว <laughs> ออกกำลังกายเสร็จก็จะอาบน้ำแล้ว <coughs> นิดๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรมากมาย คลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บาย สวัสดีค่ะ